อยากซื้อรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่ได้ง่าย ดีไซน์สวย ฟังก์ชันครบ ดูคลิปนี้ได้รถที่ตอบโจทย์แน่นอน วันนี้ชอบโปรจะพามาส่องรถคันนี้เลยค่ะ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected นี่เขาเป็นสกูตเตอร์ที่ออกมาเอาใจคน gen ใหม่โดยเฉพาะเลยนะคะ จะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้พามารู้จักเล่าให้ฟังกันแบบง่ายๆค่ะ อย่างแรกดีไซน์ของเขานะคะ น่ารักเลย ออกแบบมาดูมีความทันสมัยเข้าถึงง่ายนะ แล้วก็มีความแฟชั่นหน่อยๆด้วยค่ะ สีเขาจะเป็นแบบ two-tone คันนี้ก็เป็นเทาส้มนะสำหรับตัวไฟค่ะ เขาออกแบบมาเป็นทรงวงรี รูปทรงเหมือนแคปซูลยา น่ารักน่าใช้งานมาก ทั้งตัวไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟท้ายเลย แล้วตรงหน้าจอเองนะคะ ก็เป็นวงรีอีกเหมือนกัน เป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆค่ะ ขนาดของ Fazzio เนี่ยไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แล้วจะบอกว่าน้ำหนักเบามากๆทุกคน คันนี้คือไม่ถึง 100 กิโล เข็นไปได้สบายๆนะคะ ตัวเบาะออกแบบมากว้างดีค่ะ แล้วอยู่ไม่สูงมาก พอลองขึ้นไปนั่งนะ จะเห็นว่าขาพอดีค่ะ ถึงพื้นด้วย เพราะฉะนั้นคันนี้ขี่ได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายตัวเล็กๆก็ขี่ได้ บวกกับความเบาของเขาแล้วนะคะ ขี่สบายคล่องตัวแน่นอน มือใหม่ก็เหมาะค่ะ เดี๋ยวมาดูช่องเก็บของกันบ้างนะคะ ดูซิว่าเขาเก็บอะไรได้บ้าง ฝั่งขวานี้ใส่ขวดน้ำได้ค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นช่องเก็บของมีฝาปิดนะ แล้วข้างในเขาจะมีช่องให้สามารถเสียบชาร์จมือถือได้ค่ะ ถือว่าตอบโจทย์ยุคนี้ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเรา ส่วนตรงนี้เป็นตะขอเกี่ยวของนะคะ มี 2 จุดด้วยกัน ก็คือด้านหน้าแล้วก็ใต้เบาะอีกจุดหนึ่งแขวนไปเลยเต็มที่ ยังไม่หมดนะ ตรงที่วางขาก็วางของได้อีกค่ะ เขาออกแบบมากว้างประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ใต้เบาะเปิดออกมาจะเจอช่องเก็บของค่ะ อันนี้ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็อุปกรณ์ของเราเพิ่มเติมได้อีก ตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันค่ะ แม้ว่าคันเขาจะเล็กกระทัดรัดแต่ว่าถังน้ำมันใหญ่นะ จุได้ 5.1 ลิตรค่ะ ต่อมาพูดถึงการขับขี่กันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกันเลย คันนี้ไม่ต้องเสียบกุญแจนะ ด้วยความที่เป็นรุ่น smart key ค่ะ แค่เรากดเข้าไปแล้วก็บิดไปทางขวา เท่านี้ก็สามารถกดสตาร์ทรถได้แล้ว อยากให้ลองฟังเสียงตอนสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ มา นี่เป็นไง เสียงเบานะ นุ่มนวลเลยค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ของ Fazzio นะคะ เขาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด 125 ซีซี และด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ย มันจะช่วยให้ตอนรถออกตัวค่ะ สามารถเคลื่อนไปได้แบบ smooth นุ่มนวลทันทีเลยนะ ไม่ช้าไม่อืดดีมากๆค่ะ ส่วนเรื่องเบรกของเขาก็ดีมากๆเหมือนกันนะคะ มีระบบที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย คือแฮนด์ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเบรกหลังนะ แต่พอเรากำเบรกไปสุดปุ๊บ ระบบเขาจะกระจายแรงค่ะ ให้เบรกหน้าเนี่ยช่วยทำงานด้วย เพราะฉะนั้นเบรกหลังเบรกหน้าทำงานไปพร้อมกัน รถของเราเนี่ยก็จะทรงตัวได้ดีขึ้น และเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือปุ่มนี้เลย เป็นระบบ stop and start ค่ะ คือพอเราขับไปนะ สมมติเจอไฟแดงปุ๊บ เราจอด เครื่องเนี่ยจะหยุดทำงานให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ถือว่าเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยประหยัดน้ำมันของเรานั่นเอง ฟังก์ชันที่น่าสนใจของ Fazzio เนี่ยยังไม่หมดนะคะ เจ้าคันนี้สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราได้ด้วยค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Y Connect ปกติตรงหน้าจอเนี่ยเราจะดูความเร็วแล้วก็ดูเวลาได้อยู่แล้วใช่ไหม แต่พอเราเชื่อมต่อกับ Y Connect ปุ๊บ หน้าจอค่ะจะขึ้นแจ้งเตือนให้เราด้วย เวลาที่มีคนโทรมาหรือว่าส่งข้อความมาหาเรา ตอบโจทย์ยุคนี้สุดๆเลยขับขี่อยู่ก็ไม่พลาดทุก notification ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลรถของเราผ่านแอปได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นตำแหน่งที่จอดรถล่าสุด หรือว่าข้อมูลการใช้น้ำมันค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ของเรามีปัญหา ถือว่ามีประโยชน์มากๆค่ะ สุดท้ายนะคะ ซื้อคันนี้ไปแล้ว Yamaha เขารับประกันให้ 5 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตรค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 54,900 บาทสำหรับ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected เขามีทั้งที่เป็นรุ่น Smart Key แล้วก็รุ่น Standard เลยค่ะ ไปลองดูกันได้นะ มีให้เลือกหลากหลายสีมากๆ เรียกว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ยุคนี้จริง ๆ ค่ะ ขับขี่ง่ายได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ดีไซน์ก็โดดเด่น ลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆ ก็เยอะคุ้มค่าเลย มือใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมอเตอร์ไซค์เนี่ย ดูคันนี้ไว้ให้ดีๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่างช่วยด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำแล้วครั้งหน้าอยากให้ชอบโปรเนี่ยพาไปรีวิวอะไรที่ไหนอีก บอกกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามชอบโปรไว้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ